โอเคนะครับ ตอนนี้ ทางการ GM ก็ได้ทำการ re-rank กูไปเป็นที่เรียบร้อย เว แต่ไม่เป็นไรสำหรับผมนะครับ เพราะว่าผมสามารถที่จะไต่ใหม่ได้กูจะขึ้น rank แดงกูเหลือ2ดาวก็ขึ้น rank แดงไม่จะรีเหี้ยอะไรสัตว์โอเคนะแล้วก็เริ่มไปเลย แม่งกูเหลือ2ดาวกูก็ขึ้น rank แดงแล้วแม่งเกมแม่งเสือก re-rank อีกสัตว์เฮ้ย โอเคนะฟัง มันนานจังวะ What the fuck จะเอาไอ้เหี้ยนี่ไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน เพื่อให้มันขวางทางผมนะ ของเหี้ยมาแล้ว อันดับแรกก็ทำการรีดปืน ให้หีนี่ก่อน แม่งไปเลยนะ เฮ้ยเพื่อนไม่ขวางทางที่หายเดี๋ยว ไม่ทีมกูมันเดินหรือยังไม่รู้อ่ะแล้วกูวิ่งมาเนี่ยนั่นไงแม่โดนยิงกันทีนี้เรียบร้อย ของเพื่อนแตก เฮ้ย หนีแล้วจ้า เว นี่ผมเพิ่งกลับมาจากที่โรงเรียนจริงนะเนี่ยคือผมไม่ได้วอร์มมือคือไง โอ้ยแม่งเล่นปืนกลนี่เหี้ย แม่งกูไม่ได้วอร์มเลยดีกว่าแล้วกูไม่ได้หมดแรงเลยนะ นี่ แตกดิ อีทำศพทำศพ เฮ้ยกูติดเหี้ยอะไรเนี่ย ผมได้ปืนไอ้ที่นี่เหมือนกันด้วยว่ะ เมื่อกี้เห็นมันขึ้นไปข้างบนนะตัวหนึ่ง ออกมาสิดี ข้างหลังกูนี่ว่ะ เพื่อนบอกเฮ้ยมาช่วยกูหน่อยไอ้เหี้ยมาครับ แม่งไม่ติดหัวเลยโอ้แม่งเล่นปืนกลอัดตัวกู เบรก ไหว แหลกเฉยแหละไอ้เหี้ยดูดิยังแหลกเลย และอย่างกูไม่ได้วอร์มนี่ไงประเด็น ต่อไปเราเล่นทางด้านปืน Desert แม่งแหลกๆยังไงไม่รู้อ่ะ เกมน่ะ เว้ย ไปแม่งมาบ้านอีกเนี่ยโอ้ ยแหลกจังวะ โอ้ยโดนยิง มึงคือมึงแตกคนแรกกูตลอดเลยนะเพื่อน อุ้ยไม่โดน อ้าวอะไรวะมันแหลกอะเฮียเกมกากไอ้สัส โอ้โหมันอยู่ข้างบนนี่นะ โอ้โหแม่งทุบกันคนโหดๆอย่างกูไม่ทุบเว เออ แอคหาแม่มึงไงควาย โอเค แอคเหี้ยอะไรสัตว์ จะเล่นปืนอะไรดีวะ กลดีกว่า โอเค แอคเหี้ยอะไรแอคเหี้ยอะไร เมื่อกี้ไอ้ที่ผมทำไอ้ที่ผมด่าเขาเมื่อกี้นี้เรื่องมันก็ได้หรอกผมทำไปเรื่อยๆหยอกๆเฉยๆนะ หยอกเหี้ยอะไรกูหัวร้อนจริงไงสัตว์ มาข้างล่างแล้วละกัน โอ้ยแหลกจังวะไอ้โทรศัพท์เวสัตว์จอกไอ้เหี้ย อุ้ยมันไม่ตายวะพี่โป กูไป กูไม่มีไอ้วอลผมศพก่อนเลย อุ้ย อุ้ยซุปบีโง่โง่ ลงซุปได้ เพื่อนซุปได้ เฮียเพื่อนจังไรชิบหายเลยสัตว์อีกคนอยู่ข้างบนอ่ะ เฮ้ย กูพาไปหาแม่งเลยถ้าเกิดกูตายนะกูต้องอะไรดูความผิดของมึงมึงมีไอ้วอลแต่ไม่ช่วยกูเหรอ มีนรก อะไรของมันวะ จริงๆคือมึงทุบกูได้แต่มึงทุบกูได้ก็ชนะแล้วนะ ผ่านแน่นอนเลย มันขึ้นมาแล้วอ๋อโอเคเฮ้ยเฮียนี่ ทุกคนอย่าลืมที่จะไป กด report ไอ้เชี่ยนี่ให้เกิดเจอเลข UID มันนะมึงเล่นงี้กวนตีนไอ้สัตว์ รู้ไหมมันคิดอะไรคือมันให้ ผมเนี่ยตายกันให้หมดทีนี้มันแม่งก็จะมันแบบว่าโซเทพอ่ะ กูขอให้มึงตายห่าตายโหงไอ้สัตว์ เวจะทำโซกูว่านี่ โอ้อะไรวะ แอคกูไปเลยสัตว์กูเปิดไมค์ด่าแม่งซะบ่ ตอนนี้ได้เปิดอะไรอยู่วะ ของพวงแล้วกัน โคตรแหลกลีสัตว์เอ้ยภาพกูปรับภาพกากสุดเลยเนาะ รู้เปล่า แหลกเลย อย่าแอคไอสัตว์ กูไม่มีไอ้บอยสิ ไปเว้ย ไหนวะ เอามึงวางหาแม่มึงอ่ะ มีคนนั้นน่ะ เฮ้ยแหลก เว้ย ตายซะมึงอ่ะ โง่ควาย ไปแล้วว้าวโง่ควายโง่ Reload กระสุนปืนแป๊บ เฮ้ยค้าง กูเว้ย โทรศัพท์กากชิบหาย เฮ้ย อุ้ยเมียวอนะ โอ้ my god หนีก่อนจะตาย อุ้ยเหี้ยอัดตัวอย่างนี้เนี่ย โอ้ยเพื่อนแม่งทำเหี้ยมึงอ่ะโอ้ กูแหลกเยอะเลยโทรศัพท์กาก บอกตรงเลยกากไอ้เหี้ยเครื่องเนี่ย เว้ยซื้อมาหาแม่มึงอ่ะอยากรู้ไหม แหลกก็แหลกไอ้สัตว์ ตายแล้วมึงอ่ะโง่ ใครกดไลค์ว่าอย่าให้รู้นั่นถูกใส่ปากแม่งเลย มีความตัวไอ้เหี้ย จอก คืออะไรเหี้ยวะ ของแม่งเลยล่างหัวดักง่ายดิ เนี้ยวอละ กากปืนนึงมี15เลยนะเด่น แล้วนี่กูสู้เขาได้ไหมเนี่ยไอ้สัส ซึ่งกูต้องอัด หัว ถ้ากวด ตาย เว้ยแหลกไอ้เหี้ย ดูดิกูอยากแหลกอ่ะโอ้ เกิน โอ้แหลกเกินไอ้เหี้ย โอ้โห ยังแหลกเลยสัส พี่แม่งเต็มควาย